มาเด้อกินข้าวพี่น้องมื้อนี้ก็มากินข้าวอ่างคือเก่าแหละ มื้อนี้ได้อันนี้ ผัดกะเพราผัดกะเพราหมูกรอบเหลือเมื่อวานนี้ แล้วก็มีอันนี้ ต้มจืดนี่ต้มจืดเต้าหู้ไข่ แก้เผ็ดนะจ๊ะ มีอันนี้น้ำพริก พริกทอด พริกทอดเพิ่มความแซ่บเข้าไป รสไอ พริกทอดอันนี้ รสที่หยังเนาะเด้อ รสหมู รสกากหมูสั่น รส กากหมูต้มยำ โอ้ยบ่ได้ทิชชู่มา ล้างมือ <laughs> แนวล้างมือพี่หน่อย มาจะเลิกงาน เลิกงานก็เลยมาหาคนของเก่ากินของเก่าที่เฮ็ดเมื่อวานนี่ให้ลูกให้ผัวกินละมันเหลือ ทีนั้นก็มา เอามาเป็นอุ่นแล้วก็ใส่พริกเข้าไปนะเพราะว่าเฮ็ดให้เขากินเฮ็ดเผ็ดบ่ได้ น่าจะ แซ่บๆนำกัน อากาศร้อนๆสดแกงร้อนๆ เต้าหู้ไอ้เต้าหู้ไข่เนี่ย ใส่วุ้นเส้นใส่หมูสับไปนะ อืม แซ่บ เสียงดังเลยเด้อจ้ะนั่งข้างนอก หม้องเก่าล่ะนั่งหม้องเก่าล่ะ ต้องคอยระวังแมงวันมันหลาย คันอากาศร้อนแน่ล่ะแมงวันหลายโพด แต่ว่าคันกินนั่นแนวหมู่นี้มันบ่ค่อยมาดอกค่ะกินส้มตำหรือว่าคันมีน้ำปลาแดกจั่งซี้หรือว่ามีปลาจั่งซี้ อู้ยมาหลายคัก มา อากาศ ตอนเช้าก็หนาวอยู่เย็นๆแต่ว่ามันบ่ายๆมาก็ อยู่ประมาณ ไอ้ยี่สิบกว่าองศานี่แหละ ยี่สิบห้ายี่สิบสี่ยี่สิบห้าประมาณนี้ อืม ผัดกะเพราหมูกรอบ <coughs> หมูกรอบเฮ็ดเอง เสียงนก <coughs> ได้บรรยากาศดีครับ เสียงนกกันจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กแล้วก็เสียงรถแล่น เสียงรถแล่นบ่ค่อยมักปานใดดอก หนวกหู แต่ว่าเสียงนกก็มักเสียงนกฮ้องก็มักอยู่ พี่น้อยซื้อมาตั้งแต่เมืองไทย ซื้อมาสองห่อห่อบักใหญ่หนึ่ง ห่อละห้าร้อยกรัม <coughs> ผัดกะเพราแซ่บแซ่บ แต่มันบ่เผ็ดเนาะพี่น้อยก็เลยมาเติมพริกเมื่อวานเฮ็ดให้ให้ลูกให้ผัวกิน สำหรับเขาก็เผ็ดนะเมื่อวานนี้พากันเผ็ดว่าซั่น นี่ เป็นอันกากหมู กากหมูกับพริกทอด สดร้อนๆวุ้นเส้น จักว่าฮ้อนอันกับข้าวจักว่าฮ้อนแดด ผสมผสานกันอยู่ มาเด้อมาเด้อมากินนำพี่น้อยเด้อ กินไปเนาะโดนๆกินเที่ยนึง กินบ่อยๆก็บ่ไหวน้ำมันมันหลาย ต้มจืด แก้เผ็ด พี่น้อยกินนั่นตอนเที่ยงพี่น้อยน่ะกิน กินข้าว แต่ว่าตอนเย็นน่ะพี่น้อยบ่กิน พี่น้อยจะกินข้าวมื้อละเวลา ตอนเช้าก็กินไอ้โยเกิร์ต ตอนเที่ยงก็มากินข้าวบางเที่ยก็เป็นขนมจีนจังซี้นะแล้วก็ตอนค่ำก็ผลไม้เท่านั้นล่ะจบ ขนมปังก็บ่เคยกิน โดนๆจะกินเทื่อนึงขนมปัง <coughs> อายุหลายแล้วเนาะลดอันลดแป้งจักหน่อย กินข้าวบ่หมดซ้ำนะ เหลืออยู่ กินข้าวบ่เบิดซ้ำ อิ่มหยังมาติอิ่มต้มจืด กินต้มจืดไปถ้วยหนึ่งอิ่ม กับข้าวก็เหลืออยู่ ไผสิกินล่ะบัดนี้เหลือสิมันเหลือมา ตั้งแต่มื้อวานเหรอ คันมื้อนี้บ่บ่เหลือบ่บ่หมดก็สิ จะได้เทถิ้มล่ะมันแต่มันก็เหลือบ่หลายดอก เหลืออยู่ส่ำนี้ ส่วนมากก็จะเป็นน้ำมัน บ่ต้องกินดอกเนาะอิ่มแล้วก็คืออิ่ม พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้ะ บ๊ายบายเด้อจ้ะขอบคุณที่มาติดตามกันจ้ะ